HR Future Scape ตอนที่ สาม No Meeting No Cry ปฏิบัติการทุบห้องประชุมแล้วไปลุยทุ่ง สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกันอีกครั้งใน HR Future Scape คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าการอบรมเรื่องการเปลี่ยนแปลง หรือ Change Management ในองค์กรส่วนใหญ่ มันช่างย้อนแย้งเหลือเกิน เราพยายามบอกให้คนเปลี่ยน mindset ด้วยการจับเขาไปนั่งฟังวิทยากรบรรยายในห้องแอร์เย็นฉ่ำป้อนข้อมูลทฤษฎีสวยหรู แต่ผลลัพธ์คือ เงียบครับ พอเดินออกจากห้อง ทุกอย่างก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม ในวงการ HRD สมัยใหม่ เราค้นพบความจริงข้อหนึ่งว่า mindset ไม่ได้เปลี่ยนด้วยการบอกให้เปลี่ยน information แต่เปลี่ยนด้วยประสบการณ์ใหม่ new experience วันนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับวิธีการที่เรียกว่า ห้า ปฏิบัติการไร้ห้องประชุม หรือ The No Meeting Interventions เพื่อเขย่ามหาวิทยาลัยกลุ่มพัฒนาท้องถิ่นให้ตื่นตัว โดยไม่ต้องเสียเวลาทำสไลด์แม้แต่หน้าเดียวครับ ปฏิบัติการที่ หนึ่ง เราเรียกว่า The Reality Check Immersion หรือการฝังตัวเพื่อเช็คความจริงครับ แทนที่จะเอาเงินไปจัดสัมมนาในโรงแรมหรู ลองเปลี่ยนงบประมาณนั้นเป็นตั๋วเดินทางดูไหมครับ ส่งอาจารย์และเจ้าหน้าที่ของเราไปกินนอนในชุมชน หรือไปคลุกอยู่กับ SME ในท้องถิ่นสัก สี่สิบแปด ชั่วโมง ศุกร์ถึงอาทิตย์ กฎเหล็กคือ ห้ามสอน ห้ามแนะนำ หน้าที่ของคุณคือไปฟังและสังเกตเท่านั้น เชื่อไหมครับว่า เมื่ออาจารย์ได้เห็นความเจ็บปวดจริงของชาวบ้าน ได้เห็นแววตาของป้าที่ขายของไม่ได้ อีโก้ของความเป็นนักวิชาการจะหายไป แล้วแทนที่ด้วยคำถามว่า ความรู้ที่ฉันมีจะช่วยป้าคนนี้ได้อย่างไร นี่แหละครับ จุดกำเนิดของ Mindset นักแก้ปัญหาที่แท้จริง ปฏิบัติการที่ สอง ผมขอเรียกว่าสนามเด็กเล่นทางนวัตกรรม หรือ Micro Grant Sandbox หลายอาจารย์ไฟหมอดเพราะแพ้ภัยเอกสารครับ จะทำโครงการทีเขียนกัน ห้าสิบ หน้า กว่าจะอนุมัติตลาดก็วายแล้ว ผู้บริหารต้องใจถึงครับ ตั้งกองทุนเล็กๆ วงเงินสัก หนึ่งถึงสอง หมื่นบาท ให้ใครก็ได้ที่มีไอเดีย เขียนใส่กระดาษแผ่นเดียวมาขอ อนุมัติให้ไวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องประกาศชัดๆว่า อนุญาตให้ล้มเหลวได้ วิธีนี้จะปลุกความรู้สึกเป็นเจ้าของงานหรือ ownership และสร้างวิธีการทำงานแบบ Agile ให้เกิดขึ้นจริงในรั้วมหาวิทยาลัยครับ ต่อมาปฏิบัติการที่ สาม และ สี่ เป็นเรื่องของการทลายกำแพงในใจครับ เริ่มจากการเปลี่ยนไอดอลในองค์กร เลิกเถอะครับ พิธีมอบโล่รางวัลบนเวทีที่แสนจะเป็นทางการ ลองหันมาใช้ Guerrilla Recognition หรือการชื่นชมแบบกองโจร ท่านอธิการเดินถือกาแฟไปเสิร์ฟให้อาจารย์ ที่เพิ่งกลับมาจากลุยโคลนถึงโต๊ะทำงาน หรืออัดคลิปสั้นๆ ชมเจ้าหน้าที่พัสดุที่ช่วยชาวบ้านเคลียร์บิลได้สำเร็จ การทำแบบนี้ส่งสัญญาณแรงกว่าคำประกาศนโยบายพันครั้ง ว่านี่คือฮีโร่ตัวจริงที่องค์กรต้องการ และอย่าลืมคนหลังบ้านนะครับ เจ้าหน้าที่การเงิน พัสดุ เอช อาร์ มักมองตัวเองเป็นคนคุมกฎหรือ regulator ลองให้เขาไปเป็นอาสาสมัครชุมชนสักวันสิครับ ให้เขาไปเห็นกับตาว่า ตอนอาจารย์จะซื้อของจากชาวบ้าน การจะหาใบเสร็จเต็มรูปแบบมันยากแค่ไหน ประสบการณ์นี้จะเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นกองหนุนหรือ supporter ที่เข้าใจหน้างานอย่างแท้จริงครับ สุดท้ายปฏิบัติการที่ ห้า คือการลดทิฐิด้วย reverse mentoring ใครบอกว่าด็อกเตอร์ต้องรู้ทุกเรื่อง ลองเชิญปราชญ์ชาวบ้านหรือเกษตรกรเก่งๆ มาเป็นครูสอนอาจารย์ดูบ้างครับ มาสอนกล่องนิ้วไม้ มาสอนขายของออนไลน์ กิจกรรมนี้จะช่วยทลายกำแพงระหว่างหอคอยงาช้างกับทุ่งนาทำให้อาจารย์ตระหนักได้ว่า ความรู้มีอยู่ทุกที่ และเราต้องเคารพภูมิปัญญาชาวบ้านครับ คุณผู้ฟังครับ ทั้งหมดนี้อย่าไปตั้งชื่อโครงการว่าอบรมพัฒนาบุคลากรนะครับ เพราะมันฟังดูน่าเบื่อ แต่ให้เรียกมันว่าการเดินทางของผู้กล้า หรือ Local Heroes Journey เพราะเป้าหมายของเราไม่ใช่แค่การทำงานให้เสร็จ แต่คือการสร้างประสบการณ์ที่จะเปลี่ยนหัวใจคนทำงาน ให้เต้นจังหวะเดียวกับหัวใจของชุมชน บทวิเคราะห์ส่งท้าย กระบวนการนี้เปรียบเสมือนการหัดขี่จักรยานครับ เราไม่สามารถว่ายน้ำหรือขี่จักรยานเป็น จากการนั่งฟังการบรรยายในห้องแอร์เย็นฉ่ำแต่เราต้องกระโดดลงน้ำหรือขึ้นคร่อมจักรยานแล้วลองปั่น แม้จะมีล้มบ้าง เจ็บปวดบ้าง แต่นั่นคือหนทางเดียวที่ร่างกายและสมองจะจดจำและเปลี่ยนแปลงได้อย่างถาวรครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ